เมื่อแก่ตัวลง น้ำในข้อกระดูกมันก็จะเสื่อมหายไปตามสังขาร เมื่อไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงในข้อต่อกระดูก เวลาที่ใช้งานข้อต่อหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นลงบันได หรือว่าการก้มๆเงยๆยกของหนัก ตรงข้อต่อกระดูกเนี่ยแหละค่ะ จะเกิดการเสียดสีกัน ทำให้เกิดเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงเจ็บข้อต่อปวดกระดูกค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจเกิดอาการเรื้อรัง จนต้องรักษากันไปตลอดชีวิตไม่หายสักที จึงต้องหาตัวช่วยเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพของข้อต่อและกระดูกให้กลับมาดีดังเดิมค่ะ ขอแนะนำวชิดาค่ะ วชิดา น้ำมันงาดำสกัดเย็นชนิดเข้มข้น ที่อุดมไปด้วยเซซามีน เป็นสารเฉพาะตัวที่พบในงาดำเท่านั้น มีสรรพคุณช่วยยับยั้งการทำงานของสารที่ก่อให้เกิดการสลายตัวของกระดูกอ่อน ช่วยรักษาอาการปวด อาการอักเสบ และการเสื่อมของข้อต่อต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดี และสารสำคัญที่พบในน้ำมันงาดำสกัดเย็น ยังช่วยป้องกันหลอดเลือดอุดตัน ลดความดันโลหิตสูง เพิ่มไขมันดี บำรุงกระดูก และบำรุงเส้นผมค่ะ ประเทศไทยของเราค่ะก็มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างๆ วิจัยว่างาดำยังมีสารอาหารอีกหลากหลายชนิดที่จำเป็นต่อกระดูกและไขข้อค่ะ ทั้งนี้จึงอาจกล่าวได้ว่างาดำเป็นสารอาหารเพื่อบำรุงสุขภาพของกระดูกและข้ออย่างแท้จริงค่ะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นของวชิดา ยังมาในรูปแบบของแคปซูล ทำให้น้ำมันงาดำสกัดเย็นที่สกัดมาแล้ว ยังคงความสดใหม่ และรักษาคุณภาพที่ดีแบบเดิมไว้ได้ รับประทานครั้งละ สอง เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น อาการปวดข้อ ปวดเข่าก็จะดีขึ้น หรือบางรายอาจหายได้เลยค่ะ ฉะนั้นใครที่สนใจวชิดา น้ำมันงาดำสกัดเย็นชนิดเข้มข้น สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ